อยากเริ่มเลยปะล่ะ
ได้นะ เฮ้ย
เฮ้ย
ทับเส้นยังไง
พี่ว่าใช่ ไปเว้ย เปิดแล้วกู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 เปิดหน้านี้ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้พี่เห็นลางๆแล้วใช่พี่ว่าใช่ Let's go boy
นี่นี่นี่
เออเจอละหนุ่ม
สวย
ใช่เจอละเจอละ
เป็นกล่องชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่เห็นกล่องชัดเจนเลย
โอเคเปิดเข้าไปเลย หากี่ชั่วโมงครับเนี่ย
โอ้ยหลูเฮีย
โอ้โหอย่านับเลยน้องนานสัตว์
โอ้ยหลูเฮีย
ได้มาแล้ว Phantom Spark
ริง เยี่ยได้ที
ยิงให้ยิงหน่อยยิงให้ยิงหน่อยยิงหน่อย
เออ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
แกละสลามใต้สมุทร เออ ระหว่างนั้นเองเหรออ่ะออกมาล้อต่อแล้ว
จะไปทำเรือใหม่เลย
มารอ ไปใกล้ๆกันเลย
เป็น
เหมือนสลามอ่ะเอ้ยเหมือนสลามพิษอ่ะ โอ้ไม่ยิงฟองด้วย
ใช่ไอ้เฮียกว่าบอกตรง
เดี๋ยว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 เปิดเลยเหรอ กินบับกินบับกินบับ โอ้ยมันยิงฟองด้วยว่ะไอเชี่ยลื่น
มีคนแตก
เช็ด
โอ้
ลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
โอ้หนืดหนืดอืม
เราต้องขยายข้อมันก่อน ว้าว โอ้ โอ้ ว้าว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  ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด เชี่ยปลาหมึก ปัดบอลด้วยเว้ย โอ้โหว้าวว้าวว้าว
รู้แค่ว่า ลงจากไอ้ที่เบียร์โคตรหน่วงตอนเนี้ย
โอ้ โอ้ยลื่นลื่นลื่น โอ้ยลื่นลื่นลื่น
ด้วยขาดโดนฟอง
โอ้ยลื่นลื่นลื่น งานนิดเดียว มันจะยากตรงลื่นแหละ ไอ้เหี้ย กูลื่นไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
เมจู เมจู เมจู
ที่พายละ
อะไร ทอดไข่
damage รัวๆ damage รัวๆ
โอ้ยเฮียพูดตี
ชิบหายละ
ไข่ดาวก็ต้องใส่น้ำมันเยอะ
แม่งเอ้ย เดินไม่ได้เลยโคตรเหี้ยเฮ้ยหลุดแล้ว หลุดแล้ว ไปแล้วจ้า เฮ้ยอย่าเอาไปขวาเกินอย่าเอาไปขวาเกิน เยอะ ฮะ
ตายละ
ตายโอ้เฮ้ยลื่น โอ้ยมันลื่นอะไรขนาดนี้
ดูของด้วยดูของด้วย
เรื่องว่ะไม่รู้เรื่อง
เออเฮ้อ
ไม่เบาเลย
คีแดมสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ว่ะ
ไหน
แหวน
ลองดูซิ
แหวนคีแดม